สวัสดีครับ FC Mobile Serve ญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็คือ ANNIVERSARY นะครับ ตัวนี้จะเป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ไปดูเข้าไปดูกันเลยครับผม ก็ก่อนอื่นทำการอัปเดตเซิร์ฟญี่ปุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่อีเวนต์ของตัว ANNIVERSARY เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับนะครับ คลิกเข้ามาครับ ก็สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีเอ่อ chapter หนึ่งนะครับ คือมาดูทางด้านขวามือครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเปิดสามารถกดได้เลยครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นทีมเรอัลมาดริดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นนะครับ เพื่อจะเก็บโทเค็นนะครับ FC นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ANNIVERSARY นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ได้ประมาณ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็เก็บเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะมีเอ่อเป็นตัวนี้จะเป็น head to head นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น วี เอส เอ นะครับ ก็เก็บโทเค็นนะครับผม เมื่อเก็บโทเค็นเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านขวามือครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับ เมื่อทำภารกิจเสร็จนะครับ ก็จะได้โทเค็นอีกคูณยี่สิบ นะครับผม แล้วก็เก็บสะสมไว้นะครับ มาดูทางด้านขวามือครับ รับรางวัลนะครับ ก็จะเป็นกล่องรางวัลนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นโทเค็นนะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูธต่างๆนะครับผม แล้วก็อันที่สองครับรางวัลนะครับ ก็จะเป็นผู้เล่นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ตัวนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ ใช้โทเค็นจำนวน ห้าร้อยด้วยกันนะครับก็รางวัลที่สามนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสุ่มนะครับ จะเป็นตัวผู้เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ ตรงนี้ก็สามารถรับได้ครับ จะใช้โทเค็นทั้งหมด หนึ่งพัน ด้วยกันครับ ก็มาดูทางด้านขวามือครับ อันนี้ก็คือรับสามารถรับได้ฟรีเลยนะครับผม ก็จะเป็นการสุ่มนะครับผม แล้วก็มาดูด้านขวาครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกนะครับ หลังจากวันที่เจ็ดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถรับได้ฟรีเช่นกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มของรางวัลนะครับผม แล้วก็ด้านขวามือลำดับต่อมานะครับ ก็จะปลดล็อกในอีก สิบสี่ วันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มเช่นกันครับ ผู้เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หนึ่งรางวัลนะครับผม แล้วก็ส่วนรางวัลสุดท้ายนะครับ ที่จะได้ฟรีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มเช่นกันครับ ก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ จะเป็นการสุ่มนะครับ ผู้เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ เป็นหนึ่งรางวัลด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ระยะเวลาก็คือ ยี่สิบแปด วัน ก่อนจะหมดอายุนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ANNIVERSARY ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกมนะครับผมก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ